ใต้แป้น Story หนึ่งในดีลเทรดที่เป็นเทรดใหญ่ล่าสุดในเมื่อวานนี้นะครับ นั่นคือการที่ Donovan Mitchell ย้ายไปสู่clevelandCavaliers นะครับ วันนี้เราจะมาผ่าดีลนี้อย่างละเอียดกันนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ ต้องบอกว่ายูทาห์แจ๊สเนี่ยใจถึงจริงๆ พวกเขาทำการล้างบางครั้งใหญ่ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเขาได้ปล่อยรูดี้โกแบร์ออกไป ซึ่งได้สิทธิ์ draft มาจำนวนมาก ในเรื่องของ Donovan Mitchell เนี่ยมีข่าวพัวพันกับนิวยอร์กนิกมาตลอดเวลา แต่ตกลงสิทธิ์ draft กันไม่ได้ สุดท้ายแล้วกลายเป็นclevelandCavaliers เนี่ยใจป๋ามากกว่า ยอมทุ่มทุกสิทธิ์ draft และก็ตัวผู้เล่นเพื่อได้ Donovan Mitchell มาร่วมทัพนะครับ พวกเขาได้ทำการเทรดสิทธิ์ draft รอบแรก สาม สิทธิ์ และก็สิทธิ์การสลับ draft สอง สิทธิ์ และก็แถมตัวผู้เล่นไปอีก สาม คน คนแรกโอชายอักบาจิหนึ่งใน draft ที่เพิ่ง draft เข้ามา และก็การ์ดที่เป็น star ของทีมอย่างคอรินเซ็กตันแลกไปด้วยอีกหนึ่งคน และก็ forward คนเก่งอย่างลารีแมคคาเนนนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถือว่าเป็นมูลค่ามหาศาลนะครับ เพราะว่าฟอร์มของ Donovan Mitchell เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ ตั้งแต่ Donovan Mitchell อยู่ยูทาห์แจ๊สทั้งหมด ห้า ฤดูกาล เขาพายูทาห์แจ๊สเข้ารอบเพย์ออฟทั้ง ห้า ฤดูกาล ผลงานของ Donovan Mitchell เนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับ ในฤดูกาลแรกมี ยี่สิบ คะแนน สามจุดเจ็ด แอสซิสต์ และก็ปีล่าสุดเนี่ยผลงานเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า คะแนน และก็ ห้าจุดสาม แอสซิสต์ และ สี่จุดสอง รีบาวด์เป็นการ์ดระดับออลสตาร์หนึ่งคน นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ครบเครื่องมากๆ มีแมวมองหนึ่งคนนะครับได้บอกว่าเขาชอบดีลเทรดนี้มาก เพราะว่า Donovan Mitchell เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่อง การที่ Donovan Mitchell ย้ายมาอยู่clevelandCavaliers เขาสามารถทำสกอร์ได้ เขาสร้างสรรค์เกมได้ เขาชูตระยะไกลได้ และ Donovan Mitchell ก็เล่นเกมรับได้ดี นี่จะเป็นความหวังใหม่ของclevelandCavaliers นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย Donovan Mitchell เนี่ยได้โพสต์ออกมาขอบคุณทีมยูทาห์แจ๊สนะครับ เขาได้บอกว่าขอบคุณสำหรับความทรงจำทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือเขาทุกอย่าง การที่ได้เห็นเขาเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็เติบโตอยู่ที่ยูทาห์แจ๊สขอบคุณโค้ชควินชไนเดอร์ที่ให้โอกาสเขา ให้ความไว้วางใจกับเขา และให้เขาเป็นผู้นำทีมนี้มาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา เขารักที่ยูทาห์แจ๊สและก็รักโค้ชและก็รักองค์กรของยูทาห์แจ๊สนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในดีลเทรดที่จากกันได้ด้วยดีนะครับ จากนี้ไปนะครับเราไปดูข้อมูลจาก Bleacher Report นะครับคอลัมนิสต์ได้เขียนวิเคราะห์วิจารณ์ไว้ว่าใครเป็นผู้ชนะดีลเทรดนี้บ้าง แล้วก็ใครเป็นผู้แพ้ในดีลเทรดนี้นะครับ เริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับ ผู้ชนะในดีลเทรดนี้นั่นคือclevelandCavaliers ถือว่าเป็นดีลที่น่าเหลือเชื่อ เพราะว่าclevelandCavaliers เนี่ยได้ Donovan Mitchell มา นี่คือผู้เล่นที่มีพรสวรรค์แล้วก็มาเติมทีมได้ดีมากๆ Donovan Mitchell อายุเพิ่งจะ ยี่สิบหก ปีเท่านั้น เมื่อรวมกับกำลังหลักเนี่ยอย่างดาเลียสกาแลนก็ ยี่สิบสอง ปี เอวานโมบี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ปี จาเรตอาเลนก็ ยี่สิบสี่ ปี ไอแซคโอโคโลก็ ยี่สิบเอ็ด ปี จะเห็นได้ว่าแกนหลักของ clevelandCavaliers เนี่ยยังอายุน้อยและก็ยังไปได้อีกไกลนะครับ ส่วนตัว Donovan Mitchell เองเนี่ยแม้จะเล่นตำแหน่ง shooting guard เขาสูงเพียงหกฟุตหนึ่งดูจะเป็นรูปร่างเล็กเกินไปแล้วก็จะเป็นจุดอ่อน แต่เขาเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีมาก เขาสามารถพายูทาห์แจ๊สเนี่ยเข้ารอบเพย์ออฟได้สม่ำเสมอ ประสบการณ์ในเพย์ออฟของเขาจะมาเป็นผู้นำที่clevelandCavaliers เขาจะมาแบ่งบทบาทแล้วก็คอยมาสอนน้องๆ ข้อดีของclevelandCavaliers ที่ดีกว่ายูทาห์แจ๊สนะครับยูทาห์แจ๊สพอเข้ารอบเพย์ออฟไปเนี่ยลูดี้โกแบร์ก็จะเป็นจุดอ่อนในเกมรับ สลับตัวประกบไม่ได้ก็เป็นจุดอ่อนที่โดนเจาะ ซึ่งclevelandCavaliers เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่า เพราะอีวานโมบี้กับไอแซคโอโคโรเนี่ยสามารถสลับตัวประกบได้ และก็เล่นเกมรับได้ดีกว่า รวมถึงดาเลียสกาแลนที่ยูทาห์แจ๊สเนี่ย Donovan Mitchell เล่นคู่กับไมค์คอนลี่ซึ่งดาเลียสกาแลนเนี่ยดูจะสดกว่าคุมเกมก็พอใช้ได้ ดูดีมีอนาคต การทำเกมรุกการจบสกอร์ ดูจะเฉียบคมกว่าไมค์คอนลี่เขาเหมือนว่า Donovan Mitchell เนี่ยได้คู่หูที่ยกระดับขึ้น อย่าลืมนะครับว่าดาเลียสกาแลนเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์เขามองว่าประสบการณ์ของ Donovan Mitchell มาสอนเหล่าดาวรุ่งของclevelandCavaliers จะกลายเป็นทีมที่ลงล็อก รวมถึงกำลังเสริมของclevelandCavaliers ก็ดูดีนะครับ เขามีเควินเลิฟเขามีการ์ดตัวเก๋าอย่างลิกกี้รูบิโอ มีคาริสเลเวิร์ด มีไอแซคโอโคโล เขามองว่าคลีฟแลนด์ทีมนี้จะเป็นม้ามืดในปีหน้านะครับ คนต่อมานะครับที่มีผลกระทบกับดีลนี้นะครับ นั่นคือตัว Donovan Mitchell เอง Donovan Mitchell ในวันที่อยู่ยูทาห์แจ๊สเนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งของทีม เขาจะทำอะไรกับบอลก็ได้ run เกมก็ได้ สร้างสรรค์เกมก็ได้ จะมีบอลอยู่เท่าไหร่ในมือก็ได้ แต่พอย้ายมาอยู่ที่clevelandCavaliers เนี่ย บทบาทเขาต้องเปลี่ยนไป เขาเล่นคู่กับดาเลียสกาแลนมีอีวานโมบี้ เชื่อเหลือเกินว่าความโดดเด่นบทบาทเยอะๆ เหมือนที่ยูทาห์แจ๊สเนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้น เขาต้องกระจายบทบาทให้น้องๆนะครับ ซึ่งใครบางคนมองว่าสถิติ Donovan Mitchell อาจจะตกไปก็ได้ในฤดูกาลหน้านะครับ คนต่อมานะครับที่มีส่วนร่วมในดีลนี้นะครับ นั่นคือยูทาห์แจ๊สเขามองว่ายูทาห์แจ๊สเป็นผู้ชนะในดีลนี้ แม้ว่ายูทาห์แจ๊สเนี่ยถ้าเก็บลูดี้โกแบร์ไว้ Donovan Mitchell ไว้ เขายังเป็นทีมเข้ารอบเพย์ออฟได้สบายๆ เขาน่าจะเก็บชัยชนะระดับ สี่สิบ นัด ห้าสิบ นัดได้อย่างสบายนะครับ แต่ถือว่าทีมเนี่ยมองออกว่าไปเนี่ยพอเก็บเข้ารอบเพย์ออฟไปปุ๊บ พอเพย์ออฟก็ตกรอบแรก ทีมมันก็ไปไปไหนสักที เขามองว่าการที่แดนนี่เอ็นผู้บริหารของทีมเนี่ยกล้าล้างบางทีมทั้งหมด กล้าปล่อยสองสตาร์ทั้งหมด เพื่อได้สิทธิ์ draft จำนวนมากมาเนี่ยเขามองว่าเป็นการกระทำที่ใจถึงมาก เพราะว่าอย่าลืมว่าในประวัติศาสตร์ของแดนนี่เอ็นเนี่ยเขาเคยบริหารงานที่บอสตันเซลติกมาก่อน เขาเคยทำแบบนี้มาก่อน ก่อนที่สิทธิ์ draft เหล่านั้นเนี่ยจะมาแลกเป็นเจสันเททัมมาแลกเป็นเจเรนบาวและก็พาบอสตันเซลติกกลับมาเข้ารอบชิงอีกครั้ง ถ้าแดนนี่เอนสามารถทำแบบนั้นได้ ก็มองว่ายูทาห์แจ๊สทีมนี้แพ้วันนี้เพื่อชนะวันหน้านะครับ คนต่อมานะครับที่มีส่วนร่วมในดีลนี้นะนั่นคือนิวยอร์กนิกนิวยอร์กนิกมีข่าวกับ Donovan Mitchell มาตลอด เขาวาดฝันผู้เล่นตัวจริงไว้ดังนี้นะครับ มีการ์ดเป็นจาเรนบันสัน มี shooting guard เป็น Donovan Mitchell มี small forward เป็น อาร์ เจ บาเลตมี power forward เป็นจูเลียส ลันเดลและก็มีเซนเตอร์เป็นมิเชลโรบินสัน นี่คือ ห้า ตัวผู้เล่นที่สวยมากๆ และก็จะพานิวยอร์กนิกกลับมาพังงาดอีกครั้ง แต่สุดท้ายแล้วนิวยอร์กนิกไม่กล้าทุ่มในดีลนี้ ข่าวออกมาว่านิวยอร์กนิกเนี่ยไม่กล้าทุ่มสิทธิ์ draft มากพอ และก็ปล่อยดาวรุ่งไม่พอนะครับทำให้ยูทาห์แจ๊สเนี่ยหันไปเจรจากับ clevelandCavaliers ที่กล้าทุ่มมากกว่า สุดท้ายแล้วนิวยอร์กนิกก็จะไม่ได้ขุมกำลังที่เขาอยากได้ เขาจะไม่ได้การ์ดระดับออลสตาร์อย่าง Donovan Mitchell แต่ถือว่านิวยอร์กนิกเนี่ยยังเก็บเหล่าดาวรุ่งไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เจ บาเลตหรือว่าเอมานูเอลควิกรีหรือ โอ บี ท็อปปินเขามองว่านิวยอร์กนิกทีมมันไปไม่สุด จะกลายเป็นทีมระดับครึ่งครึ่งกลางๆ และก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะผลงานเป็นยังไงนะครับ นี่คือผู้แพ้ในดีลเทรดนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับที่มีผลกระทบต่อดีลนี้เนี่ยนั่นคือเพื่อนร่วมทีมของ Donovan Mitchell Donovan Mitchell ไปแล้วลูดี้โกแบร์ไปแล้ว แต่เพื่อนร่วมทีมที่ฝีมือดีเนี่ยยังอยู่ในทีม ไม่ว่าจะเป็นไมค์คอนลี่ลูดี้เก จอร์แดนคลาร์กสัน โบยานบอกดานโนวิชเขามองว่าผู้เล่นเหล่านี้ยังเป็นผู้เล่นที่ดีอยู่ และก็ยูทาห์แจ๊สเนี่ยไม่น่าจะเก็บไว้แล้ว ถ้าปล่อยสองสตาร์หลักแบบนี้ เขาน่าจะปล่อยกำลังเสริมออกไปด้วย เพื่อเอาสิทธิ์ draft จำนวนมากมาสร้างทีมใหม่นะครับ เขาบอกว่าหลังจากนี้จับตาดูได้เลย บางทีลอสแอนเจลิสเลเกอร์ที่อยากได้บอกดาบอกดานโนวิชและก็ไมค์คอนลี่เนี่ยอาจจะเกิดดีลนี้จริงก็ได้ เพราะยูทาห์แจ๊สไม่ต้องการเก็บผู้เล่นเกรด B เหล่านี้ไว้แล้ว เขามองว่าผู้เล่นเกรด B เหล่านี้อาจจะไปแจ้งเกิดกับทีมอื่นก็ได้ อาจจะประสบความสำเร็จมากกว่ายูทาห์แจ๊สก็ได้ ส่วนยูทาห์แจ๊สก็จะได้สิทธิ์ draft จำนวนมาก มาสร้างอนาคตให้มันรุ่งเรืองมากกว่านี้นะครับเอาล่ะครับ นี่คือผลกระทบของการย้ายของ Donovan Mitchell คุณคิดว่าใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะ คุณชอบดีลนี้ไหม ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมว่าclevelandCavaliers โหดมากเลยนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้ คอมเมนต์บอกกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ